สวัสดีค่ะ พบกันในคลิปที่สามนะคะ คลิปนี้มาทำกันในแถวที่สิบสองนะคะ แถวที่สิบสองเริ่มต้น เอ่อ โซ่สามนะคะ พลิกกลับ F ลงในช่องแรก โซ่หนึ่ง F ตัวที่สอง โซ่สอง F ตัวที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง F ตัวที่สอง โซ่สอง F ตัวที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง F ตัวที่สอง ถักแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะคะ โซ่สอง F ลงในช่องสุดท้าย โซ่หนึ่ง F ตัวที่หนึ่ง F ตัวที่สอง จบแถวนะคะ ต่อไปเป็นแถวที่สิบสาม เริ่มต้นโซ่สี่ พลิกกลับ ลงในช่องแรกนะคะ F โซ่หนึ่ง F ลงช่องถัดไป F ตัวที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง F ตัวที่สอง ได้แบบนี้นะคะ โซ่สอง F ตัวที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง F ตัวที่สอง โซ่สอง F ตัวที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง F ตัวที่สอง ถักแบบนี้วนไปเรื่อยๆเลยนะคะ โซ่สอง F ลงในช่อง F ตัวที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง F ตัวที่สอง โซ่หนึ่ง F ลงในช่องสุดท้าย ตรงนี้ใช้เข็มกลัดใส่ไว้เพื่อจะได้จำแถวได้นะคะ ไม่ต้องวนนับใหม่ แทงลงในในช่องแรกตรงนี้นะคะ F ตัวที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง F ตัวที่สอง ถ้าใครจำได้นะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องทำเครื่องหมายนะคะ แต่ขี้เกียจนับวนกลับไปกลับมานะคะ ก็เลยทำเครื่องหมายไว้ จบแถวนะคะ ต่อไปเป็นแถวที่สิบสี่ เริ่มต้นด้วยโซ่สี่ พลิกกลับ F ลงในช่องแรก โซ่สอง F ตัวที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง F ตัวที่สอง โซ่สอง F ตัวที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง F ตัวที่สอง โซ่สอง F ตัวที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง F ตัวที่สอง ถักแบบนี้วนไปเรื่อยๆ F ตัวที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง F ตัวที่สอง โซ่สอง F ตัวที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง F ตัวที่สอง จบแถว จบแถวที่สิบสี่นะคะ จะได้ประมาณนี้ ต่อไปเริ่มต้นแถวที่สิบห้านะคะ ที่จริงลายก็จะถักเหมือนเดิมนะคะ ไปเรื่อยๆสลับแถวกัน แต่เพื่อความเข้าใจง่ายๆก็จะถักให้ดูนะคะ เริ่มต้นแต่แถวที่สิบห้านะคะ โซ่สาม พลิกกลับ F ตัวที่หนึ่งนะคะ โซ่หนึ่ง F ตัวที่สอง โซ่สอง F ตัวที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง F ตัวที่สอง โซ่สอง F ตัวที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง F ตัวที่สอง โซ่สอง F ตัวที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง F ตัวที่สอง ถักแบบนี้วนไปเรื่อยๆโซ่สอง F ตัวที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง F ตัวที่สอง F ตัวซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะคะ ตรงนี้ จบแถวที่สิบห้า แถวที่สิบหกเริ่มต้นด้วยโซ่สี่ พลิกกลับ F ลงในช่อง โซ่หนึ่ง F ตัวที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง F ตัวที่สอง โซ่สอง F ตัวที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง F ตัวที่สอง โซ่สอง F ตัวที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง F ตัวที่สอง ถักแบบนี้วนไปเรื่อยๆ โซ่สอง F ตัวที่หนึ่ง เดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆนะคะ F ตัวที่หนึ่งตัวนี้ โซ่หนึ่ง F ตัวที่สอง โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งแล้วก็ F ตัวที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง F ตัวที่สอง จบแถวที่สิบหกนะคะ ต่อไปแถวที่สิบเจ็ดขึ้นต้นด้วยโซ่สี่ พลิกกลับ F ลงในช่อง โซ่สอง F ตัวที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง F ตัวที่สอง โซ่สอง F ตัวที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง F ตัวที่สอง ถักแบบนี้วนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ชิ้นงานก็จะออกมาลักษณะนี้นะคะ ต่อไปก็จะจบแถวแล้ว โซ่สอง F ตัวที่หนึ่ง ลงช่องสุดท้าย โซ่หนึ่ง F ตัวที่สอง ได้แบบนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นแถวที่สิบแปด ขึ้นต้นแถวที่สิบแปดด้วยโซ่สาม พลิกกลับ พันหัวเข็ม F ตัวที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง F ตัวที่สอง โซ่สอง F ตัวที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง F ตัวที่สอง แบบนี้นะคะ โซ่สอง F ตัวที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง F ตัวที่สอง ถักแบบนี้วนไปเรื่อยๆ จบแถวนะคะ โซ่สองแล้วก็ F ตัวที่หนึ่ง โซ่หนึ่ง F ตัวที่สอง F ซ้ำอีกหนึ่งตัวนะคะ จบแถวที่สิบแปดนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูแถวที่สิบเก้า ในคลิปวิดีโอที่สี่กันนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ